งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญอยากแต่งอย่างเขาเหลือเกิน ขัดเขินที่ยังไร คู่ อวยพรบ่าวสาว หลายคราวแอบนึกอดสู้ ตัวเราไม่รู้ จะเจอเนื้อคู่วันไหน สู้งานสร้างตัวหวังมีครอบครัวสักวัน ปัจจัยที่เขามีกัน ก็สรรหามาจนได้ บางทีสับสน ว่าทนทำไป ทำไม เพราะไม่มีใคร ปลงใจมาเป็นเจ้า สาว ช่วยงานทุกคราวก็เหงาหัวใจ ทุกครั้ง ใกล้ความจริงบ้างก็คือนั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว รับของชำรวย ไปเก็บกี่ชิ้นแล้วเรา แอบยิ้มกับเงา กี่คราวก็เฝ้า คอยหวัง นี่แหละ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ หม่อนของเราดกนะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งร้องยาวเท่าไหร่ หม่อนของเราก็จะมีขนาดผลที่ยาวเท่านั้น <laughs> เพลงนี้อาจจะขัด กับเพลงที่แล้วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพลงที่แล้วรู้สึกว่าจะ ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว <laughs> มาเพลงนี้ยังไม่แต่งงานเลย อ้าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยง แอดนครพนมนะครับ ผม น้ำหม่อนคนปลูกหนวดนะครับ <laughs> น้าหนวดคนปลูกหม่อนจะมาปลูกหนวดทำไมล่ะไม่ต้องปลูกแล้วหนวดน่ะ นะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับวันนี้กลับมา เจอเจอนะครับวันนี้ เราจะมาชิมหม่อนให้เพื่อนๆได้ดูกัน ยังจำได้นะครับตอนนี้น่ะ ยังจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า เอ๊หม่อนของเราวันนั้นต้นนี้จำได้เนาะต้นนี้อยู่ในกระถางเนี่ย เนี่ยอาถ่ายดูในกระถางฟืบกระถางเล็กๆนี่แต่ว่าดูผลซะก่อนนี่ โอ้ my god เห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกว่าปลูกหม่อนในกระถางเนี่ยก็สามารถจะทำให้เราเนี่ย ฟินได้เหมือนกัน เนี่ยปลูกไว้ตอนนี้เริ่มผลเริ่มสุกแล้วนะครับเพราะว่าหลายท่านก็ถามว่าถ้าเราปลูกในกระถางเล็กๆแบบเนี้ยนะครับแล้วถ้าอาหารไม่พอมันจะเลี้ยงผลของมันไหวไหม นะฮะ ถามว่าไหวหรือไม่ไหวเนี่ยไม่ต้องถามผมถามหม่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ไหวเขาก็จะทิ้งนี่พวกที่ พวกที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยนะฮะ เขาก็จะทิ้งผลไว้ข้างล่างแบบเนี้ย ทิ้งเลย นะครับส่วนพวกที่สมบูรณ์เขาก็จะ โตของเขาไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยดูดูที่อวบๆแบบเนี้ยที่ออกเขียวอ่อนๆ ออกขาวๆแบบนี้เขาใกล้จะสุกเลยนะครับเห็นไหม นี่แบบนี้ก็ใกล้จะสุกแล้ว ก็ มีมดตะกี้มดมากิน ยังมีว่า นี่ ยังไงเห็นไหมตูดดำๆเนี่ยใช่หมดเลยพวกตูดดำเนี่ยคือมด นั่นนั่นนั่นไง โอ้ อันนี้มันมดอัคคีนะ <laughs> มดคันไฟ เห็นไหมนะฮะอันนี้คือเริ่มจะสุกแล้วกัดขั้วด้วยนะมดนี่ฉลาดนะครับเขากัดขั้วพอกัดขั้วเสร็จแล้วมันก็ขาดแล้วก็ตกลงไปข้างล่าง นี่ ข้างบนก็เริ่มสุก นะฮะก็จะเริ่มอวบๆเดี๋ยวให้ดู นี่ ตัวนี้เป็นไวท์คิงนะครับ ชิมชิมได้นะแบบนี้ก็เริ่มชิมได้แล้วนะครับแต่ว่าก็คือเขาจะไม่หวานจัดจ้านจนเกินไป นะฮะ ไวท์คิงเนี่ยแต่เป็นหม่อนที่มีรสชาติหวานหอมมากนะครับ หวานก็คือถ้าเป็นในกลุ่มของหม่อนเนี่ย ไวท์คิงฮิมาลายันขาวเนี่ยก็จะเป็นหม่อนที่ หวานนะครับอ่าหรืออีกตัวนึงก็ขาวปากีก็หวานเหมือนกันนะครับพวกนี้ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยว ชิมไหมเดี๋ยวชิมดูสิ ยังไม่สุกเท่าไหร่เลยอ่ะ อ่ะ ลองดู นี่ถ้าพอเขาสุกเนี่ยเขาจะพองกว่านี้อีกนะ เขาจะโตกว่านี้เองนี่คือเขายังไม่ไม่สุก นะครับเขายัง อ่าแค่แก่จัดอะไรนั่นหนดชิมให้ให้ฟังเสียง อืม หวาน หวานหอมด้วยครับ หวานหอมแล้วทีนี้มันจะมี อ่า ถ้าเขาไม่สุกแบบนี้เขาจะมันก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับ แตงโมแตงโมคล้ายๆแตงโม <laughs> ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ความรู้สึกของผมนะอาจจะไม่เหมือนกับความรู้สึกของคนอื่นเพราะว่าลิ้นผมมันจะไม่เหมือนกับใคร เนี่ยเห็นไหมก็จะมีมดมากินเนี่ยที่เขาสุกแล้วเนี่ยก็จะมีมดกิน มดบ้างอะไรบ้างนะก็มาจิกกินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้รู้ว่าหม่อนที่เราปลูกในกระถางเนี่ยนะครับเราสามารถจะ ปลูกไว้เพื่อรับประทานที่บ้านได้เลยนี่ถ้าสมมติว่าเราจะเก็บผลเขาดีๆถ้าใจให้ดีนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ย คือน้าหนวดเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้บำรุงอะไรเขาไงครับพอไม่ได้บำรุงเสร็จมาบำรุงทีหลังแล้วนะครับ นะผลก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่ารสชาติอะไรเนี่ยก็เหมือนกัน นะครับรสชาติ หอมหวานอร่อย นะครับก็พอให้เราได้ชิมได้นะเขาเรียกว่าพอได้แก้นะครับ นะฮะวันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู นะครับหม่อนไวท์คิงต้นเล็กๆก็ดกได้ นี่รอบหน้าเนี่ยก็จะดกกว่านี้นะครับเพราะว่า กิ่งพวกเนี้ยนะฮะ ก็จะจะจะแตกเป็นตาย่อยออกมานะครับ ทีนี้หลังจากนี้ก็เราก็ปล่อยให้ตาเขาแก่แล้วค่อยบำรุงนะครับ หลังจากนี้เราก็บำรุงเขาหน่อยแล้วกันนะน้าหนวดนะ เออเขาจะได้ อะไรเขาเรียกว่าจะได้มี ขนาดผลที่ใหญ่นะฮะความสมบูรณ์ของตาเนี่ยมันจะ ทำให้ผลเขามีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับนี่ดูเห็นไหม ดูสิ ออก ผลเต็มไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ จะปลูกหม่อนในกระถางก็ปลูกได้ นะครับเห็นไหมปลูกแล้วที่สำคัญก็คือพกพาไปไหนได้นี่นะหนวดถือให้ดู นี่เห็นไหม เทเดเด เท เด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  เห็นไหม เพราะฉะนั้น กระถางเล็กๆแต่ก็ทำให้เรา มีหม่อนได้ ไว้รับประทานได้เอาไปตากไว้ที่มีแดด เออเนี่ย เวลาเราถ่ายเราก็ยกมาถ่ายที่ไม่มีแดดเราจะได้ไม่ร้อนตัวจะได้ไม่ดำ <laughs> เอาล่ะนะครับวันนี้ ไปเพื่อนๆดูใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถจะสอบถาม นะครับสอบถามใต้คลิปได้เลยถ้าน้าหนวดไม่ตอบใต้คลิปก็ สอบถามไปทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับนอกเหนือจากเราได้กินมัลเบอรี่แล้วนะครับ นี่เรายังมีเห็ดด้วยให้เราไปกินเนี่ย <laughs> มีเห็ด เห็ดงอกแล้วเห็ดงอกแล้ว โอ้ได้การ อันนี้คือภาษาใต้เรียกเห็ดแคลงนะครับ เห็ดแคลงเห็ดแคลงเนี่ยลักษณะเวลาเราไปแกงเขาแกงกะทิ นะฮะเวลาเคี้ยวก็จะคล้ายๆกับเนื้อวัว <laughs> เอาพอแล้วออกเห็ดแล้ว นะครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับฝากช่องน้าหนวดนิดนึง อีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นะครับไปดู วิธีการปลูกมะเดื่อช่วงนี้มะเดื่อน้าหนวดออกผลใกล้จะสุกแล้วด้วยนะเออปลูกในกระถางเนี่ยปลูกไว้กินที่บ้านเนี่ยสบายๆเนี่ย นะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายถ้าเราปลูกไว้กินหรือว่าเราจะปลูกไว้เพื่อที่จะ เป็นผลผลิตไว้จำหน่ายก็สามารถจะทำได้เหมือนกัน มีพื้นที่น้อยก็ปลูกไว้ในกระถางอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปดูนะ เพราะว่าตอนนี้มะเดื่อน้าหนวดก็ปลูกในกระถางเหมือนกันนะครับ เข้าไปติดตามเข้าไปกด subscribe ได้เลยนะครับ ชื่อช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็นไปกดกันหรือยัง ไปสั่นกระดิ่งตั้งเอาไว้ เวลามีอะไรให้เตือนให้ดูก็จะได้ไปดูกันนะครับ อีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน ไปดูการปลูกผักสวนครัวของพี่ต้อมกันนะครับ นะช่องนี้มีความสนุกสนานความบันเทิง นะพี่ต้อมปลูกผักนานาชนิดเลยสวยงามมากๆเลย นะฮะก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ชื่อช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน อ่ะเดี๋ยวน้าหนวดจะไปทำงานต่อนี่ไงงานน้าหนวด วันนี้ก็ต้องไปติดตาไปเสียบต่อนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้หยุดไม่ได้พัก อ่ะอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ คลิปหน้ามาเจอกับน้าหนวดใหม่สำหรับวันนี้ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สวัสดีครับ